ภาพที่เห็นมันหลอนกว่าหนังผีครับ สแกมเมอร์จีนนับหมื่นคนหนีตายจากกัมพูชาเหมือนฝูงปลวก แตกรังแล้วพากันไหลเข้าสู่ฝั่งลาวและเมียนมา แล้วใครช่วยใครกันแน่ ถึงได้ย้ายรังโกงกันง่ายๆแบบนี้ เตรียมตัวไว้เลยครับว่าของใหม่กำลังจะมาถึงมือคนไทย และผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราต้องหงุดหงิดกับเรื่องนี้ คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพตามผมนะ คนเป็นหมื่นๆคนเลยนะครับ หอบกระเป๋า ลากข้าวของ หน้าตาตื่นตระหนก วิ่งกันแบบไม่คิดชีวิต เบียดเสียดกันเหมือนฝูงมดแตกรัง ไหลทะลักข้ามชายแดน นี่ไม่ใช่ฉากในหนังซอมบี้ที่ไหนเลยนะคุณผู้ฟัง แต่นี่คือภาพจริงครับ ที่เพิ่งหลุดออกมาจากแอปพลิเคชัน เทเลแกรม เป็นภาพของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน หรือที่เราเรียกว่าสแกมเมอร์นั่นแหละครับกำลังหนีตายหัวซุกหัวซุนออกจากศูนย์บัญชาการใหญ่ของพวกมันในประเทศกัมพูชา คำถามแรกที่มันแวบเข้ามาในหัวผมเลยคือ ฮะ หนีกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ คนเป็นหมื่นๆเนี่ยนะ เดินดุ้มๆข้ามชายแดนกันเหมือนไปเดินตลาดนัด มันไม่มีใครคุม ไม่มีใครสกัด ไม่มีใครจับเลยหรือยังไง หรือว่า มันมีใครบางคนจงใจเปิดทางให้พวกมันหนี นี่มันไม่ใช่การกวาดล้างแล้วมั้งครับ นี่มันคือการย้ายบ้าน ย้ายรังมาตั้งใกล้ๆบ้านเรามากขึ้นหรือเปล่า เพราะปลายทางที่ไอ้ฝูงปลวกพวกนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปก็คือ ประเทศลาว และประเทศเมียนมา ซึ่งมันก็คือติดกับชายแดนไทยนี่เองไงครับคุณผู้ฟังโอ้ยคิดแล้วมันน่าหงุดหงิดจริงๆ เอาละครับ เรามาปะติดปะต่อเรื่องราวกันหน่อยดีกว่า ว่าไอเหตุการณ์แตกรังครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากความเดือดดาลของรัฐบาลเกาหลีใต้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องของเรื่องคือมันมีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากกัมพูชานี่แหละหลอก จนสุดท้ายน่าเศร้ามากครับ เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ทีนี้เรื่องมันเลยแดงขึ้นมา กลายเป็นข่าวใหญ่ที่เกาหลีใต้ คนเกาหลีเขาโกรธมาก แรงกดดันมหาศาลก็เลยพุ่งตรงไปที่รัฐบาลกัมพูชาแบบเต็มๆ รัฐบาลเกาหลีใต้เขาไม่ยอมแล้วครับ เขาเอาจริง ถึงขั้นส่งเจ้าหน้าที่ของตัวเองเนี่ยบินตรงไปที่กัมพูชา เพื่อร่วมมือไล่ล่าแก๊งคนชาติเดียวกันที่มาตั้งฐานอยู่ที่นั่น พอกลายเป็นเรื่องระดับประเทศแบบนี้ รัฐบาลกัมพูชาก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วไงครับคุณผู้ฟัง จากที่เคยทำเป็นหลับตาข้างหนึ่งหรืออาจจะสองข้างเลยก็ไม่รู้ คราวนี้ต้องลุกขึ้นมาทำท่าทีแข็งขันทำเป็นกวาดล้างครั้งใหญ่ให้ชาวโลกเขาเห็น
สถานการณ์ แต่ดูจากการควบคุมแล้ว มันเหมือนการอำนวยความสะดวกมากกว่าการสกัดจับนะครับคุณผู้ฟัง มันดูง่ายง่ายเกินไปจริงๆ ทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงขยี้ดราม่าที่ทุกคนคาใจ คำถามตัวใหญ่ ๆ เลยคือ กัมพูชา คุณกำลังทำอะไรอยู่ นี่คือการปราบปรามจริง ๆ หรือเป็นแค่ละครฉากใหญ่ที่จัดฉากขึ้นมาเพื่อผลักภาระให้พ้นตัวนะครับ ลองคิดดูนะครับ การจะจัดการกับคนเป็นหมื่นๆ คนเนี่ยมันต้องใช้ทั้งกำลังคน งบประมาณ และเวลามหาศาล ถ้าจับได้หมดก็ต้องหาที่คุมขัง ต้องสืบสวนสอบสวน ต้องประสานงานส่งตัวกลับประเทศจีน มันยุ่งยากซับซ้อนไปหมด หรือว่าการเปิดทางให้พวกนี้หนีออกไปจากประเทศตัวเองมันเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับเขานะครับ คือปัดสวะให้พ้นบ้านตัวเองไปซะ ส่วนจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครต่อ ก็คงไม่ใช่เรื่องของเขาแล้ว ใช่แบบนี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่มันน่าเจ็บใจมากนะคุณผู้ฟัง เพราะเท่ากับว่าเขาไม่ได้กำจัดปัญหา แต่แค่ส่งออกปัญหาไปให้ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งหนึ่งในประเทศที่รับผลกระทบเต็มๆ ก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับ ในขณะที่กัมพูชากำลังทำตัวมีพิรุธฝั่งจีน เมียนมา แล้วก็ลาวเองเนี่ยก็หูผึ่งกันเป็นแถว ทางการจีนก็ออกมาพูดเหมือนกันว่ากำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด แต่คำถามคือ จับตาในฐานะอะไร ในฐานะที่จะช่วยปราบปราม หรือจับตาดูว่าพลเมืองตัวเองจะหนีไปซุกหัวอยู่ที่ไหนต่อ ส่วนเมียนมากับลาวยิ่งน่าคิดหนักเลยครับว่านี่คือการเตรียมรับมือกับสแกมเมอร์ระลอกใหม่ หรือว่ามันมีการดีลกันลับๆ เพื่อเตรียมเปิดบ้านใหม่ให้แก๊งพวกนี้ไปตั้งรกรากกันแน่ เพราะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า พื้นที่แถบชายแดนของทั้งสองประเทศนี้ มันมีกลุ่มทุนจีนสีเทา มีเขตอิทธิพลมืดที่กฎหมายเข้าไปไม่ถึงอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด มันช่างเหมาะเจาะกับการตั้งรังสแกมเมอร์แห่งใหม่ซะจริง ๆ และพอเรามองย้อนกลับมาที่ประเทศไทย โอ้ย มันน่าเหนื่อยใจครับคุณผู้ฟัง เราเนี่ยมันเหมือนเป็นสนามอารมณ์ของแก๊งพวกนี้มาตลอด โดนโกงกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนเวียนเป็นลูปไม่จบไม่สิ้น พอที่หนึ่งโดนทลาย มันก็แค่ย้ายไปตั้งที่ใหม่ แล้วก็กลับมาหลอกคนไทยเหมือนเดิม เพราะอะไรเหรอครับ เพราะคนไทยเปย์ง่ายไงครับ เรามีระบบธนาคารที่โอนเงินสะดวก เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกันทั่วถึง และต้องยอมรับว่า คนของเราจำนวนไม่น้อยเลยที่ยังตามไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพพวกนี้ ในขณะที่กัมพูชากำลังถูกตั้งคำถามว่า ช่วยแก๊งโกงหนีเพราะไม่อยากปวดหัวหรือเปล่า คนไทยก็กำลังจะกลายเป็นเหยื่อวนลูปอีกครั้ง จริงอยู่ครับที่บ้านเราตำรวจไซเบอร์ของเราก็ทำงานกันอย่างหนัก มีการจับกุม มีการอายัดบัญชีม้ากันทุกวัน เราเข้มงวดกว่าหลายประเทศในภูมิภาคนี้แน่นอน แต่คุณผู้ฟังครับ เราจะประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนนี้สมรภูมิมันกำลังจะเปลี่ยนไป ศัตรูมันกำลังจะย้ายมาตั้งฐานประชิดรั้วบ้านเราแล้ว คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพที่เลวร้ายที่สุดตามผมนะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแก๊งสแกมเมอร์นับหมื่นชีวิตพวกนี้ มันไม่ได้ไปรวมกันเป็นศูนย์ใหญ่ที่เดียวเหมือนเดิม แต่มันแตกตัวครับ กลายเป็นรังเล็กๆ กระจายตัวกันไปตั้งเป็นด่านหน้าตามแนวชายแดนลาวเมียนมาที่ติดกับประเทศไทย
คิดดูสิครับ การปราบปรามมันจะยากขึ้นขนาดไหน จากที่ต้องบุกทลายแค่จุดใหญ่จุดเดียว คราวนี้อาจจะต้องไล่ทลายเป็นร้อยๆ จุดย่อยๆ
ที่ซ่อนตัวอยู่ตามป่าตามเขา มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรคุณผู้ฟังทราบไหมครับ คือการที่พวกมันมาอยู่ใกล้เรามากขึ้น มันหมายความว่าพวกมันจะสามารถเข้าถึงทรัพยากรในฝั่งไทยได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบใช้สัญญาณโทรศัพท์ของไทย การหาคนเปิดบัญชีม้าที่ง่ายและรวดเร็วกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งการล่อลวงคนไทยข้ามไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ซะเอง ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นสำหรับพวกมัน และอันตรายมากขึ้นสำหรับพวกเรา นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ เรื่องนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดเยอะเลยครับ แล้วคนไทยเราอ่ะจะทำยังไงกันดีล่ะครับคราวนี้ สถานการณ์มันอัปเดตกันเร็วมากจริง ๆ ครับคุณผู้ฟัง เราต้องตามข่าวกันให้ทัน ต้องรู้เท่าทันกลโกงใหม่ๆ ที่พวกมันจะคิดค้นขึ้นมา ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อรายต่อไป และช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับ ให้คนรอบตัวของคุณได้ตระหนักถึงภัยเงียบที่มันกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เราทุกขณะ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ถึงแก๊งโกงพวกนี้มันจะวิ่งเร็ว ย้ายรังเก่งแค่ไหนก็ตาม แต่เกราะป้องกันที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ ต้องมีสติอยู่เสมอ ไม่โลภไม่เชื่อคนง่าย และที่สำคัญที่สุด คือต้องเช็คยอดเงินในบัญชีของตัวเองให้ดีๆ นะคุณผู้ฟัง ไม่อย่างนั้นไม่ว่ารังโจรมันจะอยู่ที่กัมพูชา ลาว เมียนมา หรือดาวอังคาร เราก็ซวยวนลูปได้อยู่ดี